เชื่อว่าจะสามารถบุกมาเยือนแล้วก็เฉือนเอาชนะเจ้าบ้านกายารีที่
ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้เป็นวันที่
ตอนนี้ไม่มีโรเบโตปิโกลี่นะครับกองหน้าตัวเก่งครับไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ
24 สิงหาคม 68เป็นวันอาทิตย์นะครับพอดีมีแสงแดดส่องครับ
จักรพันธ์ขอฟันธงไปฟิโอเรนติน่า
แสงแดดออกมา ได้มีโอกาสเป็นวันหยุดแล้วก็เข้ามาดูในสวนนะครับ
ที่ 0.25 ครับ
เราจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูอาการของทุเรียนต้นนี้ว่าเป็นเพราะแบบไหนอย่างไรนะครับ
ไปกันต่อที่คู่ที่ 7 ครับโคโมเจอกับลาซิโอในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง
เพื่อนสมาชิกลองดูตั้งแต่
ผลงานการพบกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไป
โคนนะครับนี่ ว่ามันทำไมสูงชะลูดนะครับนี่คือคำนิยาม
1 ประตูต่อ 1 ในบ้านของลาซิโอครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ทำไมสูงชะลูด แล้วปลายยอดแห้ง
ส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของโคโมครับ
นะครับ แล้วก็ไม่แตกยอดเป็นเพราะแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาไปดู
10 นัดก่อนหน้านี้ จากทุกรายการนี้ชนะไป 7 เสมอ
รายละเอียดเดี๋ยวปิด
1 แพ้ไป 2 เกม
YouTube แป๊บหนึ่ง
นัดล่าสุดชนะซุตโรออโต้3ประตูต่อ 1 แพ้
นะครับ นี่ เกิดจากการที่หญ้ามันขึ้นรกนะครับ ผมก็เขี่ยแล้วก็ขุดดินฟื้น พลิกดินกับหน้าดิน ถามว่าทำไมจึงขุดนะครับ ผมเห็นมีความชื้นจัดนะครับ ผมใช้เครื่องวัดนะครับ เครื่องวัดแล้วมันเป็นขี้โคลนเลยนะครับเนี่ย กรณีอย่างนี้นะครับเนี่ย มันเป็นดินที่ซื้อมาแล้วก็มาเทมาถมนะครับ มันก็จะเป็นขี้โคลนนะครับเนี่ย เป็นสมาชิกเป็นประมาณนี้เนี่ย ทั้งนี้มีความชื้นจัดนะครับเนี่ยทำเป็นลูกหนังสติ๊กได้นะครับเนี่ย ฝนมันตกนะครับพอฝนตกแล้วมันมีความชื้นจัดอากาศเข้าไม่ได้นะครับ นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง อากาศมันเข้าไม่ได้ ผมก็ต้องพลิกหน้าดินห่างๆนะครับ ก็ถ้าไปชิดโคนไม่ได้มันจะโดนลากนะครับ ก็จะสับห่างๆแต่ก็ยังโดนลากอยู่นะครับบางก้อนนะครับ บางก้อนก็เห็น ถูกลากอยู่เขาพอสมควร แต่มี ไส้เดือนนะครับ มีไส้เดือนอยู่ นี่คือมีความชื้นจัดนะครับ มีความชื้นมารอบๆเลยนะครับ ก็สับรากนะครับ แต่จริงๆถ้า ไม่จำเป็นก็จะไม่ถึงกับขุดเข้าไปใกล้ๆนะครับ ก็จะขุดบริเวณนอกๆพลิกหน้าดินเพื่อให้อากาศเข้า แล้วก็มีการถ่ายเทของน้ำของอากาศได้ดีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเสริมในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักนั่นเองนะครับ ก็นั่นคือในเรื่องของดูแลทางดินนะครับ เหตุก็คือ 1 มันมีความชื้นจัดนะครับ มีความชื้นจัด 2 ดิน มันเป็นดิน คล้ายๆจะเป็นดินเหนียวครับ พอโดนน้ำแล้วมันคล้ายๆจะเป็นดินเหนียวนะพอพลิกหน้าดินมันเป็นก้อนๆเลยครับเนี่ยแล้วก็จะมีละเอียดมีความละเอียดนะครับ มีความละเอียดก็คือ มันเป็นดินเหนียวแล้วเวลาเราเดินขึ้นไปเหยียบตรงนี้นะครับ มันก็จะแน่นนะครับ เวลาผมเดินขึ้นไปฉีดยาหรือให้ฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่ ผมก็จะไปยืนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะสำรวจดูลำต้น แล้วก็ดูกิ่งก้านดูหนอนดูเพลี้ยประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีความแน่นในตัวนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเนี่ย มันเป็นก้อนเหนียวๆนะครับ มันเป็นดินเหนียวนั่นนะครับเนี่ยลักษณะนี้เป็นดินเหนียวนะครับ มัน คือมันไม่มีโพรงอากาศไม่มีรูอากาศเลยนะครับ เนี่ยมันเหนียวแข็งโป๊กเลยนะครับ นี่คือเป็นลักษณะของ ดินนะครับ พอดินเหนียวอากาศเข้าไม่ได้การถ่ายเทนู่นนี่นั่นไม่สะดวกนะครับประจวบกับมีความชื้นจัดนะครับ มันก็เลยทำให้ทุเรียนนั้นนะครับในเรื่องของการรักษารากใบนะครับไม่ สะดวก แล้วยอดมันจะไม่เดินนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้ยอดมันจะไม่เดินนะครับแล้วที่สำคัญควรระวังก็มันอาจจะเป็นเชื้อราด้วยซ้ำไปนะครับ ผมจะดูให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับยอดใบจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ หญ้าที่เป็นกองๆนี้ควรสับนะครับนี่หญ้าเป็นกองๆนี้ผม ขุดนะครับขุดออกเลยแล้วก็พลิกหน้าแล้วก็เปิดช่องนะครับนี่ผมเปิดช่องแล้วให้มีความลาดเอียงเพื่อนสมาชิกแป๊บนึงนี่ มีความลาดเอียงเจอรากทุเรียนนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะออกดำๆค้ำๆประมาณนี้นะครับมันมีความชื้น รากมาผมก็ไล่รากมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนื่องจากดินเนี่ยผมถมไปหลายครั้งนะครับหมายถึงว่าโคกมันต่ำผมก็เสริมโคกเสริมโคกดินมันจึงเป็นชั้นๆนะครับเหมือนขนมชั้นนะครับพออีกชั้นหนึ่งมันจะเป็นดินโฟน้ำโฟอากาศข้างล่างนี่ครับเนี่ยเป็นดินสวนปกติพอลดหลังมานะครับน้ำท่วมบริเวณนี้ผมก็เติมดินเข้ามาอีกนะครับนี่ก็เปิดประตูนี้นะครับเปิดประตูช่องนี้ให้รถหกล้อเข้ามาเทแล้วผมก็จะใช้ปุ้งกี่มาเททับนะครับมันจึงเป็นดินสองชั้นแต่ ดินที่ทับครั้งหลังเนี่ยมันเป็นดินเหนียวนะครับพอมันเป็นดินเหนียว พอมันแฉะมันก็อมความชื้นนะครับแล้วก็อากาศไม่โฟน้ำโฟอากาศนี่ เพื่อนสมาชิกนี่อีกนี่ ผมจะให้ดูรากนี่ครับนี่รากมันเป็นประมาณนี้ ผมขุดแล้วรากมันขาดนะครับนี่คือเซียนทุเรียนจันทบุรีเขาจะบอกว่าไม่ควรพลิกหน้าดินนี่ครับนี่สาเหตุคำว่าไม่ควรพลิกหน้าดิน มันก็จะโดนรากประมาณนี้นะครับแต่ที่ผมสับเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เพื่อผมจะดูระบบรากนะครับว่ารากเขาเป็นแบบไหนอย่างไรเช่นมันแก่จัดนี่ครับรากใหญ่ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลแก่จัดพอออกมาปุ๊บเราก็เห็นรากเล็กๆนะครับมันเหมือนรากขดมันเหมือนรากที่โดนสารเคมีนะครับแล้วขณะเดียวกันปลายรากนะครับปลายรากเพื่อนสมาชิกเห็นมันจะดำๆนะครับดำๆนี้เกิดจากปุ๋ยเคมีนะครับมันการแพ้ปุ๋ยพอผมบีบเนี่ย บีบมันแทบไม่แตกเลยดินมันเหนียวครับแต่รากมันพยายามที่จะชอนชัยไปได้นะครับรากมันนะชอนชัยได้ นี่ผมมือเดียวต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับในเรื่องของ นี่ประมาณนี้นี่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก ย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้ นี่คือระบบรากทุเรียน มันไม่โอเคนะครับไม่โอเคก็คือหนึ่งมันมีความชื้นจัด สอง มันก็อาจจะได้รับปุ๋ยหรือรับสารเคมีสามดินเนี่ยมันมีความชื้นจัดมันเป็นองค์ประกอบกันและกันนะครับเป็นองค์ประกอบกันและกันทำให้รากทุเรียนเนี่ย ดำ สีน้ำตาลก่อนอันดับแรกสีน้ำตาลหลังจากนั้นก็จะมาดำแล้วก็ถ้าเราซ้ำใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกในกรณีที่ทุเรียนรากยัง เขาเรียกว่ารากทุเรียนมันชอนชัยไม่ได้หรือ มันมีอาการที่ป่วยนะครับเราไปใส่ปุ๋ยซ้ำเนี่ยรากมันพวกนี้นะครับ มันก็จะดูแฟบลงแล้วก็เหี่ยวไหม้ดำแล้วก็เชื้อราเข้าซ้ำนี่คือสภาพของปัญหานะครับผมก็เลย มาลื้อนะครับเอาเครือพวกนี้ออกนะครับเพราะมันอยู่ท้ายสวนนานแล้วไปไกลๆเลยไม่ต้องยุ่งไป พอรื้อเครือพวกนี้ออกนะครับเพื่อให้แสงอากาศมันเข้าได้แล้วก็พลิกหน้าดินผมพลิกห่างๆนะครับห่างประมาณเมตรนึงแหละแต่ รากทุเรียนก้อนเมื่อคู่นี้นะครับเพื่อให้เห็นว่ารากทุเรียนมันไปถึงตรงไหนแล้วรากเขาเป็นแบบไหนอย่างไรรากเขาสีดำหรือสีขาวสีอะไรเราจะได้รู้นะครับก้อนเดียวแค่นั้นที่เหลือก็ไม่สับนะครับก็จะไม่ดูนะครับประมาณนี้แล้วก็ ทำความลาดเอียงเวลาฝนตกหรือยิงสปริงเกอร์ปุ๊บให้มันไหลความลาดเอียงก็ให้น้ำมันไม่ขังนะครับแล้วก็มาพลิกหน้าดินบริเวณรอบๆห่างๆนะครับย้ำว่าห่างๆถ้าชิดมันจะโดนรากนะครับโดนรากเหมือนนี่ ไม่ตัวดื้อนะครับตัวดื้อก็จะมาเขี่ยประมาณนี้แหละนี่คือสาเหตุที่ผมใส่กิ่งไม้ที่ให้เห็นนะครับ มันไปเขี่ยแล้วก็คุยนะครับเนี่ยคุยอีกแล้วนะครับคุยแล้วทำให้รากทุเรียนขาดอันนี้ก็มีส่วนแต่ก็เป็นจำนวนน้อยนะครับถ้าเราไม่มาเขาก็ไม่มาหรอกนะครับก็จะพลิกหน้าดินห่างๆประมาณนี้ให้อากาศมันเข้าได้นะครับนั่นคือสภาพปัญหาของดินน้ำความชื้นนะครับคราวนี้ขยับมาบริเวณรอบๆเพื่อนสมาชิกมาดูบริเวณรอบๆเนี่ย แสงแดดมันส่องไม่ถึงนะครับเนี่ย แสงแดดทุกรอบทุกมุมเลยมันไม่ถึง ห่างประมาณ2 เมตร 3 เมตรนะครับที่เป็นต้นน้อยหนาปลูกนานแล้วครับในพื้นปกติผมคิดว่ารากมันคงจะไม่ขึ้นมา ทำลายระบบรากข้างบนนี้นะครับ แม้แต่ขนุนก็เช่นกันมันก็ห่างประมาณ3 เมตรนะครับ มันก็ห่างอยู่ นี่ มะม่วงก็ห่างนะครับอันนี้เป็น ลำไยนะครับลำไยก็ห่างนะครับห่างบริเวณ3 เมตรด้วยกันแต่มันมีแต่ครับรากไม่รบกวนก็จริงแต่ บังแสงครับทางนี้เป็นทิศตะวันตก ทุเรียนจะไม่ได้รับแสงทางนั้นทางทิศเหนือมะม่วงบังไว้ แล้วทางทิศตะวันออกนะครับก็จะมี ของขนุนแล้วก็จะมีน้อยหนาอย่างนี้เป็นต้นทิศใต้ก็จะมีอย่างเงี้ยเป็นหงเป่าสือนะครับก็คือเป็น ฝรั่งหงเป่าสือมันทึบไปหมดนะครับพอทึบไปหมดมันจึงเกิดอาการนะครับเดี๋ยวอาการเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูเผื่อเพื่อนสมาชิกจะได้ไป ไม่ถอยถอยถอยลูกถอยไปนี่ เป็นประมาณนี้อาการใบมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ยอดไม่ถอดเลยนะครับยอดไม่เดินเดินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ก็เพิ่งผมใส่ไตรโคโดมาแล้วก็สารเล็กล่างก็ขยับบ้างแต่ลำต้นมันไม่โอเคครับลำต้นมันควรที่จะอุดมสมบูรณ์มากกว่านี้แต่ดูอาการแค่หน้าใบก็รู้แล้วครับเนี่ย คือตามันบอดครับตาบอดใบ ใบมันไม่เขียวนะครับ เนื่องจากว่าระบบรากนะครับ มันจะเสีย แล้วมันพยายามแทงหนีหาแสงนะครับนี่สูงมากเลย ทุเรียนต้นนี้2 ปีนะครับนี่แทงหาแสง นะครับ แทงหาแสงแต่ <coughs> ในระบบปลายราก เขาเสียนะครับเขาจึงบ่งชี้ชัดว่าระบบรากเขาไม่เดินนะครับ แล้วก็จะเป็นก้านธูปนะครับ เพราะเชื้อราเข้าก็ดี ถ้าเชื้อราไม่เข้า แต่ก็ยังเป็นในลักษณะที่ว่ารากเขาไม่เดินนะครับรากเขาไม่เดินด้วยความชื้นของดินนะครับดูผมถ่ายไม่ถึงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เนี่ย มันเป็นระบบรากไม่เดินนะครับ รากเป็นยังไงยอดก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพื่อนสมาชิกรากเป็นยังไงมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เราสังเกตจากบางทีอาจจะไม่ถึงกับ ดูที่รากหรือดูที่ยอด ดูที่ใบก็พอรู้นะครับนี่ ใบมัน เหมือนออกมาแล้วก็เป็นขุยๆประมาณนี้นะครับ เป็นยอดแล้วก็ร่วงไป แล้วก็ใบก็เนี่ยเป็นหมองๆเก่าๆเศร้าๆซึมๆอะไรประมาณนี้คือมันไม่สดนะครับ ทุกกิ่งเลยเนี่ยเป็นอาการของเชื้อราเข้านะครับ ก็อยู่ที่ว่ามันจะหล่นหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเราได้ดูแลบำรุงรักษา มันก็จะหายทัน ใบแก่พวกนี้มันจะร่วงนะครับ และหลังจากนั้นก็จะแทงยอดมาใหม่นะครับ จะแทงยอดมาใหม่ แต่ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยก็คือไม่ใส่เชื้อราไม่ดูแลเชื้อราไม่พลิกหน้าดินนู่นนี่นั่น แล้วไม่เปิดให้อากาศเข้าหรือแสงเข้านะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้สุดท้ายก็ทิ้งใบทิ้งกิ่งก็จะยืนต้นตาย วันนี้ผมก็รื้อแล้วนะครับรื้อเอาหญ้าออกคุมโคนออก แล้วก็มากลับหน้าดินบริเวณห่างๆนะครับ แล้วก็จะ เนี่ยผมจะสางกิ่งพวกนี้ออกนะครับเนี่ยกิ่งเนี่ยบริเวณ3 เมตรเนี่ยผมจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับ ตัดทิ้งหมดให้แสงเข้า นั่นคือวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็สั่งไตรโคโรมามานะครับ แล้วก็เอา อะมิโน ผสมกับ สารเร่งรากนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับ ก็จะมาใส่มาลดนะครับ มาลด มาลาดบริเวณโคนนี่แหละ แต่ว่าดิน มีไส้เดือนเยอะนะครับไส้เดือนเยอะ เพราะผมไม่ใช้สารเคมีทางดินนะครับ ถ้าเป็นสารเคมีก็จะเป็นในเรื่องของ สารเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากอะมิโน อย่างนี้เป็นต้นก็จะใส่อยู่นะครับ แต่ในเรื่องของยากำจัด แมลงหรือยาลาหรือในเรื่องของยาอื่น ๆ ในเรื่องของเคมีที่ทำลายธรรมชาติ หรือทำลายสิ่งแวดล้อมส่วนมากผมจะหลีกเลี่ยงประมาณนี้นะครับ สาเหตุสรุปสั้นๆ ก็คือเกิดจากดินแล้วก็มีความชื้นและแสงไม่เข้า มี 3 ประเด็นหลักๆ และจึงทำให้ทุเรียนนี้เกิดความเป็นเชื้อรานะครับ ประมาณนี้ก็เลยมาอัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิกเผื่อทุเรียนต้นไหนที่ปลายขึ้นนะครับเนี่ยปลายขึ้นแต่ว่า ยอดไม่เดินนะครับแต่ใบดูเงาเงาซึมซึมเก่าๆแก่ๆ นะครับดูไม่สดชื่นหน้าใบไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ก็ให้ปรับอย่างที่ผมแชร์นี่แหละครับก็คือรื้อโคนแล้วพลิกหน้าดินแล้วก็เอาพืชที่บังแสงทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเอาออกนะครับเพื่อให้แสงสาดส่องได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ก็คงจะขออนุญาตประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมจะพลิกหน้าดินให้แล้วเสร็จแล้วก็จะขึ้นตัดแต่งกิ่งพวกนี้ทั้งหลายทั้งมวลนี้เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนี้สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ผมก็สั่ง Shopee ไปแล้วในเรื่องของไตรโคโดมาแล้วก็สารเลี้ยงราก <laughs> พันธุ์บางแก้วนะครับ อันนี้อายุ ยังไม่ถึงปีนะครับ6 เดือนประมาณนี้นะครับ เราไปไหนเขาเข้าไปด้วยนะครับ นี่แต่ก็จะกุยประมาณนี้นะครับก็จะนอนเฝ้าเราเราไปตรงไหนเขาก็นอนเฝ้าเรา ตัวนี้เกิดที่เราปล่อยนะครับบางทีเพื่อนสมาชิกแชร์ประสบการณ์สักนิดหนึ่งถ้าหมาพันธุ์บางแก้วนะครับถ้า 100% เนี่ยค่อนข้างดุนะครับแต่นี่ 80% นะครับ 80% ก็ผ่าสายพันธุ์มาแล้วนะครับแต่ถ้าขังนี้ไม่ได้ขังดุครับ80ก็ดุ 60% ก็ดุนะครับ 50% ก็ดุที่ไม่ให้ดุต้องปล่อยอย่างนี้แหละครับปล่อยบางทีผมก็ขังกลาง เวลากลางวันนะครับถ้าเป็นวันปกติก็ขังเสาร์อาทิตย์ เวลากลางวันผมก็ปล่อยทั้งกลางวันและกลางคืนเวลาเราอยู่ปล่อยนะครับเวลาเราไม่อยู่ก็ขังประมาณนี้นะครับก็จะให้หัวอาหารให้อะไรประมาณนั้นนั่นคือในเรื่องของสำหรับแชร์ผู้ที่ชอบในการเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะที่สงสัยในพันธุ์บางแก้วครับก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เชื่อว่าจะสามารถบุกมาเยือนแล้วก็เฉือนเอาชนะเจ้าบ้านกายารีที่
ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้เป็นวันที่
ตอนนี้ไม่มีโรเบโตปิโกลี่นะฮะกองหน้าตัวเก่งครับไปได้อย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ
24 สิงหาคม 68 เป็นวันอาทิตย์นะครับพอดีมีแสงแดดส่องครับ
จักรพันธ์ขอฟันธงไปฟิโอเรติน่า
แสงแดดออกมา ได้มีโอกาสเป็นวันหยุดแล้วก็เข้ามาดูในสวนนะครับ
ที่ 0.25 ครับ
เราจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูอาการของทุเรียนต้นนี้ว่าเป็นเพราะแบบไหนอย่างไรนะครับเพื่อนสมาชิกลองดูตั้งแต่
ไปกันต่อที่คู่ที่ 7 ครับโคโมเจอกับลาซิโอในเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ผลงานการพบกันนัดล่าสุดครับเสมอกันไป 1-1 ในบ้านของลาซิโอครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
โคนนะครับนี่ ว่ามันทำไมสูงชะลูดนะครับนี่คือคำนิยาม ทำไมสูงชะลูด แล้วปลายยอดแห้ง
ส่วนผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของโคโมครับ10 นัดก่อนหน้านี้
นะครับ แล้วก็ไม่แตกยอดเป็นเพราะแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาไปดู
จากรูปรายการนี้ชนะไป 7 เสมอ
รายละเอียดแล้วปิด
1 แพ้ไป 2 เกม
YouTube แป๊บหนึ่ง
นัดล่าสุดชนะสตูออโต้3-1 แพ้
นะครับนี่ เกิดจากการที่หญ้ามันขึ้นรกนะครับผมก็เขี่ยแล้วก็ขุดดินฟื้น พลิกดินกลับหน้าดิน ถามว่าทำไมจึงขุดนะครับผมเห็นมีความชื้นจัดนะครับผมใช้เครื่องวัดนะครับเครื่องวัดแล้วมันเป็นขี้โคลนเลยนะครับเนี่ย กรณีอย่างนี้นะครับเนี่ย มันเป็นดินที่ซื้อมาแล้วก็มาเทมาถมนะครับมันก็จะเป็นขี้โคลนนะครับเนี่ย เป็นสมาชิกเป็นประมาณนี้เนี่ย ทั้งนี้มีความชื้นจัดนะครับเนี่ยทำเป็นลูกหนังสติ๊กได้นะครับเนี่ย ฝนมันตกนะครับพอฝนตกแล้วมันมีความชื้นจัดอากาศเข้าไม่ได้นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่ง อากาศมันเข้าไม่ได้ผมก็ต้องพลิกหน้าดินห่างๆนะครับ ก็ถ้าไปชิดโคนไม่ได้มันจะโดนรากนะครับ ก็จะสับห่างๆแต่ก็ยังโดนรากอยู่นะครับบางก้อนนะครับบางก้อนก็เห็น ถูกรากอยู่เขาพอสมควรแต่มี ไส้เดือนนะครับมีไส้เดือนอยู่นี่คือมีความชื้นจัดนะครับมีความชื้นมารอบๆเลยนะครับ ก็สับรากนะครับแต่จริงๆถ้า ไม่จำเป็นก็จะไม่ถึงกับขุดเข้าไปใกล้ๆนะครับก็จะขุดบริเวณนอกๆพลิกหน้าดินเพื่อให้อากาศเข้าแล้วก็มีการถ่ายเทของน้ำของอากาศได้ดีนะครับหลังจากนั้นก็จะเสริมในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักนั่นเองนะครับ ก็นั่นคือในเรื่องของดูแลทางดินนะครับเหตุก็คือ1มันมีความชื้นจัดนะครับมีความชื้นจัด2ดิน มันเป็นดิน คล้ายๆจะเป็นดินเหนียวครับพอโดนน้ำแล้วมันคล้ายๆจะเป็นดินเหนียวนะพอพลิกหน้าดินมันเป็นก้อนๆเลยครับเนี่ยแล้วก็จะมีละเอียดมีความละเอียดนะครับมีความละเอียดก็คือ มันเป็นดินเหนียวแล้วเวลาเราเดินขึ้นไปเหยียบตรงนี้นะครับ มันก็จะแน่นนะครับเวลาผมเดินขึ้นไปฉีดยาหรือให้ฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะไปยืนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะสำรวจดูลำต้น แล้วก็ดูกิ่งก้านดูหนอนดูเพลี้ยประมาณนั้นนะครับมันก็จะมีความแน่นในตัว นะครับหลังจากนั้นมันก็จะเป็น เนี่ย มันเป็นก้อนเหนียวๆนะครับ มันเป็นดินเหนียวนั่นนะครับเนี่ยลักษณะนี้เป็นดินเหนียวนะครับมัน คือมันไม่มีโพรงอากาศไม่มีรูอากาศเลยนะครับ เนี่ยมันเหนียวแข็งโป๊กเลยนะครับ นี่คือเป็นลักษณะของ ดินนะครับ พอดินเหนียวอากาศเข้าไม่ได้การถ่ายเทนู่นนี่นั่นไม่สะดวกนะครับประจวบกับมีความชื้นจัดนะครับ มันก็เลยทำให้ทุเรียนนั้นนะครับในเรื่องของการรักษารากใบนะครับไม่ สะดวก แล้วยอดมันจะไม่เดินนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้ยอดมันจะไม่เดินนะครับแล้วที่สำคัญควรระวังก็มันอาจจะเป็นเชื้อราด้วยซ้ำไปนะครับ ผมจะดูให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับยอดใบจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ หญ้าที่เป็นกอกองนี้ควรสับนะครับนี่หญ้าเป็นกอกองนี้ผม ขุดนะครับขุดออกเลยแล้วก็พลิกหน้าแล้วก็เปิดช่องนะครับนี่ผมเปิดช่องแล้วให้มีความลาดเอียงเพื่อนสมาชิกแป๊บนึงนี่ มีความลาดเอียงเจอรากทุเรียนนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะออกดำๆค้ำๆประมาณนี้นะครับมันมีความชื้น ลากมาผมก็ไล่ลากมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนื่องจากดินเนี่ยผมถมไปหลายครั้งนะครับหมายถึงว่าโคกมันต่ำผมก็เสริมโคกเสริมโคกดินมันจึงเป็นชั้นๆนะครับเหมือนขนมชั้นนะครับพออีกชั้นหนึ่งมันจะเป็นดินโฟน้ำโฟอากาศข้างล่างนี่ครับเนี่ยเป็นดินสวนปกติพอลดหลังมานะครับน้ำท่วมบริเวณนี้ผมก็เติมดินเข้ามาอีกนะครับนี่ก็เปิดประตูนี้นะครับเปิดประตูช่องนี้ให้รถหกล้อเข้ามาเทแล้วผมก็จะใช้ปุ้งกี่มาเททับนะครับมันจึงเป็นดินสองชั้นแต่ ดินที่ทับครั้งหลังเนี่ยมันเป็นดินเหนียวนะครับพอมันเป็นดินเหนียว พอมันแฉะมันก็อมความชื้นนะครับแล้วก็อากาศไม่โฟน้ำโฟอากาศนี่ เพื่อนสมาชิกนี่อีกนี่ ผมจะให้ดูรากนี่ครับนี่รากมันเป็นประมาณนี้ ผมขุดแล้วรากมันขาดนะครับนี่คือเซียนทุเรียนจันทบุรีเขาจะบอกว่าไม่ควรพลิกหน้าดินนี่ครับนี่สาเหตุคำว่าไม่ควรพลิกหน้าดิน มันก็จะโดนรากประมาณนี้นะครับแต่ที่ผมสับเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เพื่อผมจะดูระบบรากนะครับ ว่ารากเขาเป็นแบบไหนอย่างไรเช่นมันแก่จัดนี่ครับรากใหญ่ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลแก่จัดพอออกมาปุ๊บเราก็เห็นรากเล็กๆนะครับมันเหมือนรากขดมันเหมือนรากที่โดนสารเคมีนะครับแล้วขณะเดียวกันปลายรากนะครับปลายรากเพื่อนสมาชิกเห็นมันจะดำๆนะครับดำๆนี้เกิดจากปุ๋ยเคมีนะครับมันการแพ้ปุ๋ยพอผมบีบเนี่ย บีบมันแทบไม่แตกเลยดินมันเหนียวครับแต่รากมันพยายามที่จะชอนชัยไปได้นะครับรากมันนะชอนชัยได้ นี่ผมมือเดียวต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับในเรื่องของ นี่ประมาณนี้นี่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก ย้อนแสงหรือเปล่านี่ประมาณนี้ นี่คือระบบรากทุเรียน มันไม่โอเคนะครับไม่โอเคก็คือหนึ่งมันมีความชื้นจัด สอง มันก็อาจจะได้รับปุ๋ยหรือรับสารเคมีสามดินเนี่ยมันมีความชื้นจัดมันเป็นองค์ประกอบกันและกันนะครับเป็นองค์ประกอบกันและกันทำให้รากทุเรียนเนี่ย ดำ สีน้ำตาลก่อนอันดับแรกสีน้ำตาลหลังจากนั้นก็จะมาดำแล้วก็ถ้าเราซ้ำใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกในกรณีที่ทุเรียนรากยัง เขาเรียกว่ารากทุเรียนมันชอนชัยไม่ได้หรือ มันมีอาการที่ป่วยนะครับเราไปใส่ปุ๋ยซ้ำเนี่ยรากมันพวกนี้นะครับ มันก็จะดูแฟบลงแล้วก็เหี่ยวไหม้ดำแล้วก็เชื้อราเข้าซ้ำนี่คือสภาพของปัญหานะครับผมก็เลย มาลื้อนะครับเอาเครือพวกนี้ออกนะครับเพราะมันอยู่ท้ายสวนนานแล้วไปไกลๆเลยไม่ต้องยุ่งไป พอลื้อเครือพวกนี้ออกนะครับเพื่อให้แสงอากาศมันเข้าได้แล้วก็พลิกหน้าดินผมพลิกห่างๆนะครับห่างประมาณเมตรนึงแหละแต่ รากทุเรียนก้อนเมื่อคู่นี้นะครับเพื่อให้เห็นว่ารากทุเรียนมันไปถึงตรงไหนแล้วรากเขาเป็นแบบไหนอย่างไรรากเขาสีดำหรือสีขาวสีอะไรเราจะได้รู้นะครับก้อนเดียวแค่นั้นที่เหลือก็ไม่สับนะครับก็จะไม่ดูนะครับประมาณนี้แล้วก็ ทำความลาดเอียงเวลาฝนตกหรือยิงสปริงเกอร์ปุ๊บให้มันไหลความลาดเอียงก็ให้น้ำมันไม่ขังนะครับแล้วก็มาพลิกหน้าดินบริเวณรอบๆห่างๆนะครับย้ำว่าห่างๆถ้าชิดมันจะโดนรากนะครับโดนรากเหมือนนี่ <laughs> ตัวดื้อนะครับตัวดื้อก็จะมาเขี่ยประมาณนี้แหละนี่คือสาเหตุที่ผมใส่กิ่งไม้ที่ให้เห็นนะครับ มันไปเขี่ยแล้วก็คุยนะครับนี่คุยอีกแล้วนะครับคุยแล้วทำให้รากทุเรียนขาดอันนี้ก็มีส่วนแต่ก็เป็นจำนวนน้อยนะครับถ้าเราไม่มาเขาก็ไม่มาแล้วนะครับก็จะพลิกหน้าดินห่างๆประมาณนี้ให้อากาศมันเข้าได้นะครับนั่นคือสภาพปัญหาของ ดินน้ำความชื้นนะครับ คราวนี้ขยับมาบริเวณรอบๆเพื่อนสมาชิกมาดูบริเวณรอบๆเนี่ย แสงแดดมันส่องไม่ถึงนะครับเนี่ย แสงแดดทุกรอบทุกมุมเลยมันไม่ถึง ห่างประมาณ2 เมตร 3 เมตรนะครับที่เป็นต้นน้อยหนาปลูกนานแล้วครับในพื้นปกติผมคิดว่ารากมันคงจะไม่ขึ้นมา ทำลายระบบรากข้างบนนี้นะครับ แม้แต่ขนุนก็เช่นกันมันก็ห่างประมาณ3 เมตรนะครับ มันก็ห่างอยู่ นี่ มะม่วงก็ห่างนะครับอันนี้เป็น ลำไยนะครับลำไยก็ห่างนะครับห่างบริเวณ3 เมตรด้วยกันแต่มันมีแต่ครับรากไม่รบกวนก็จริงแต่ บังแสงครับทางนี้เป็นทิศตะวันตก ทุเรียนจะไม่ได้รับแสงทางนั้นทางทิศเหนือมะม่วงบังไว้ แล้วทางทิศตะวันออกนะครับก็จะมี ของขนุนแล้วก็จะมีน้อยหนาอย่างนี้เป็นต้นทิศใต้ก็จะมีอย่างเงี้ยเป็นหงเป่าสือนะครับก็คือเป็น ฝรั่งหงเป่าสือมันทึบไปหมดนะครับพอทึบไปหมดมันจึงเกิดอาการนะครับเดี๋ยวอาการเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูเผื่อเพื่อนสมาชิกจะได้ไป ไม่ถอยถอยถอยลูกถอยไปนี่เป็นประมาณนี้อาการใบมันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย ยอดไม่ถอดเลยนะครับยอดไม่เดินเดินบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ก็เพิ่งผมใส่ไตรโคโดมาแล้วก็สารเลี้ยงรากก็ขยับบ้างแต่ลำต้นมันไม่โอเคครับลำต้นมันควรที่จะอุดมสมบูรณ์มากกว่านี้แต่ดูอาการแค่หน้าใบก็รู้แล้วครับเนี่ย คือตามันบอดครับตาบอดใบ มันไม่เขียวนะครับเนื่องจากว่าระบบรากนะครับมันจะเสีย แล้วมันพยายามแทงหนีหาแสงนะครับนี่สูงมากเลย ทุเรียนต้นนี้2 ปีนะครับนี่แทง หาแสง นะครับ แทงหาแสงแต่ <coughs> ในระบบปลายราก เขาเสียนะครับเขาจึงบ่งชี้ชัดว่าระบบรากเขาไม่เดินนะครับแล้วก็จะเป็นก้านธูปนะครับเพราะเชื้อราเข้าก็ดีถ้าเชื้อราไม่เข้าแต่ก็ยังเป็นในลักษณะที่ว่ารากเขาไม่เดินนะครับรากเขาไม่เดินด้วยความชื้นของดินนะครับดูผมถ่ายไม่ถึงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับเนี่ย มันเป็นระบบรากไม่เดินนะครับ รากเป็นยังไงยอดก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนสมาชิกรากเป็นยังไงมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับเราสังเกตจากบางทีอาจจะไม่ถึงกับ ดูที่รากหรือดูที่ยอด ดูที่ใบก็พอรู้นะครับนี่ ใบมัน เหมือนออกมาแล้วก็เป็นขุยๆประมาณนี้นะครับเป็นยอดแล้วก็ร่วงไปแล้วก็ใบก็เนี่ยเป็นหมองๆเก่าๆเศร้าๆซึมๆอะไรประมาณนี้คือมันไม่สดนะครับทุกกิ่งเลยเนี่ยเป็นอาการของเชื้อราเข้านะครับก็อยู่ที่ว่ามันจะหล่นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราได้ดูแลบำรุงรักษามันก็จะหายทันใบแก่พวกนี้มันจะร่วงนะครับและหลังจากนั้นก็จะแทงยอดมาใหม่นะครับ จะแทงยอดมาใหม่ แต่ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยก็คือไม่ใส่เชื้อราไม่ดูแลเชื้อราไม่พลิกหน้าดินนู่นนี่นั่นแล้วไม่เปิดให้อากาศเข้าหรือแสงเข้านะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้สุดท้ายก็ทิ้งใบทิ้งกิ่งก็จะยืนต้นตายวันนี้ผมก็รื้อแล้วนะครับรื้อเอาหญ้าออกคุมโคนออกแล้วก็มากลับหน้าดินบริเวณห่างๆนะครับแล้วก็จะ เนี่ยผมจะสางกิ่งพวกนี้ออกนะครับนี่กิ่งเนี่ยบริเวณ3 เมตรเนี่ยผมจะตัดทิ้งหมดเลยนะครับตัดทิ้งหมดให้แสงเข้านั่นคือวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็สั่งไตรโคโรมามานะครับแล้วก็เอา อะมิโน ผสมกับ สารเร่งรากนะครับเนี่ยประมาณนี้ นะครับก็จะมาใส่มาลดนะครับมาลด มาลาดบริเวณโคนนี่แหละแต่ว่าดิน มีไส้เดือนเยอะนะครับไส้เดือนเยอะเพราะผมไม่ใช้สารเคมีทางดินนะครับถ้าเป็นสารเคมีก็จะเป็นในเรื่องของ สารเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งรากอะมิโนอย่างนี้เป็นต้นก็จะใส่อยู่นะครับแต่ในเรื่องของยากำจัด แมลงหรือยาลาหรือในเรื่องของยาอื่นๆในเรื่องของเคมีที่ทำลายธรรมชาติหรือทำลายสิ่งแวดล้อมส่วนมากผมจะหลีกเลี่ยงประมาณนี้นะครับ สาเหตุสรุปสั้นๆก็คือเกิดจากดินแล้วก็มีความชื้นและแสงไม่เข้ามี3ประเด็นหลักๆแล้วจึงทำให้ทุเรียนนี้เกิดความเป็นเชื้อรานะครับประมาณนี้ก็เลยมาอัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิกเผื่อทุเรียนต้นไหนที่ปลายขึ้นนะครับเนี่ยปลายขึ้นแต่ว่า ยอดไม่เดินนะครับแต่ใบดูเงาเงาซึมซึมเก่าๆแก่ๆ นะครับดูไม่สดชื่นหน้าใบไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ก็ให้ปรับอย่างที่ผมแชร์นี่แหละครับก็คือรื้อโคนแล้วพลิกหน้าดินแล้วก็เอาพืชที่บังแสงทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเอาออกนะครับเพื่อให้แสงสาดส่องได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเช้านี้ก็คงจะขออนุญาตประมาณเท่านี้เดี๋ยวผมจะพลิกหน้าดินให้แล้วเสร็จแล้วก็จะขึ้นตัดแต่งกิ่งพวกนี้ทั้งหลายทั้งมวลนี้เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนี้สักอาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะครับก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ผมก็สั่ง Shopee ไปแล้วในเรื่องของไตรโคโรมาแล้วก็สารเร่งราก <laughs> หมาพันธุ์บางแก้วนะครับ อันนี้อายุ ยังไม่ถึงปีนะครับ6 เดือนประมาณนี้นะครับ เราไปไหนเขาเข้าไปด้วยนะครับ นี่แต่ก็จะกุยประมาณนี้นะครับก็จะนอนเฝ้าเราเราไปตรงไหนเขาก็นอนเฝ้าเรา ตัวนี้เกิดที่เราปล่อยนะครับบางทีเพื่อนสมาชิกแชร์ประสบการณ์สักนิดหนึ่งถ้าหมาพันธุ์บางแก้วนะครับถ้า 100% เนี่ยค่อนข้างดุนะครับแต่นี่ 80% นะครับ 80% ก็ผ่าสายพันธุ์มาแล้วนะครับแต่ถ้าขังนี้ไม่ได้ขังดุครับ80ก็ดุ 60% ก็ดุนะครับ 50% ก็ดุที่ไม่ให้ดุต้องปล่อยอย่างนี้แหละครับปล่อยบางทีผมก็ขังกลาง เวลากลางวันนะครับ ถ้าเป็นวันปกติก็ขังเสาร์อาทิตย์ เวลากลางวันผมก็ปล่อยทั้งกลางวันและกลางคืน เวลาเราอยู่ปล่อยนะครับ เวลาเราไม่อยู่ก็ขังประมาณนี้นะครับ ก็จะให้หัวอาหารให้อะไรประมาณนั้น นั่นคือในเรื่องของสำหรับแชร์ผู้ที่ชอบในการเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะที่สงสัยในพันธุ์บางแก้วครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ที่จะพูดคุยและแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ